แม่สิเฮ็ดคลิปนี่มีเพลงให้ฟังตลอดเลย สวัสดีค่ะทุกคน เอาลงอีกก่อนได้บ่
ฮะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีแม่โบต้ามาสวัสดี
เอาลงเหรอ
อัน อหย่างดีเลยวันนี้
อ่ะ ลงเอาลง
มีแนวสิมาบอก มีอะไรดีๆจะมาบอกต่อทุกคนนะคะ
มาเอาเลย
ให้แม่ทำก่อน ให้แม่พูดก่อน ให้แม่พูดก่อนครับให้แม่พูดก่อนครับ มื้อนี้แม่โบต้ามีแนวดีๆสิมาบอกมื้อนี้บ่ได้ออกไร่ออกนาพี่น้อง พอบ้านแบบว่าเป็นพื้นร้อน อากาศมันร้อนหลาย อบอ้าวพื้นร้อนลมพิษบ้านเฮาเนี่ยทั้งตัวเลย ก็เลย บ่มีคนพาออกไปนั่งพักร้อนมันร้อนแฮง มื้อนี้ก็มีแนวดีๆสิมาบอกพี่น้องมื้อนี้อันนี้คือ อิหยังล่ะกาบาเมทอาหารหลักแม่โบต้าเริ่มต้นจั่งใดดีประมาณนี้ล่ะสิมีแนวมาให้พี่น้องเบิ่ง แนะนำสิ่งดีๆบอกบุญบอกบุญเนาะในเรื่องช่วงนี้บ้านแม่โบต้าปิดเพลงให้แม่ก่อนครับปิดให้แม่ก่อน มีคนเจ็บป่วยก็สิมีแน่ ก็เลยคิดฮอด ช่วงเวลาที่อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนที่แล้วพ่อปิดเพลงให้แม่ก่อนครับ
ครับ เก็บเขาอยู่
พ่อของแม่โบต้าเนาะพ่อของแม่โบต้านี่แหละป่วยก็เลยได้ไป กลับไปเอาอาหารเสริมที่คุณหมอเคยให้พ่อกินประจำอยู่แล้วเมื่อก่อนนี่ช่วงเดี๋ยวนี้ก็สิบ่ค่อยได้กินแล้วมีแนวดีๆสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะเฮ็ดงานส่งนายเนาะสิว่ามา ขายของก็บ่แม่น เว้าบอกต่อแม่โบต้าสิถือคติว่าเป็นการบอกบุญ เป็นกาบาเมทอาหารเสริมอาหารเสริมครบถ้วนมีธัญพืชเพาะงอก24ชนิดที่บ้านเฮากินประจำกินมาประมาณ 3-4 ปีแล้วแต่เราก็จะไม่ค่อยพูด
แล้วไม่ได้
ถ้ามาพูดมันเป็นการขายแต่เนี่ย มันนี่ตกผนึกเจ้าของว่าเป็นการบอกบุญเพื่อสุขภาพ ที่แบบว่า มีอะไรดีๆมาบอกต่อกันเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจก็คือสามารถ สั่งกับแม่โบต้าได้ สรุปแล้วก็คือขายนั่นเอง อาหารเสริมธัญพืชเพาะงอกแม่โบต้ากินประจำก็สิประมาณนี้
เอาเลย
เทใส่น้ำเย็นใส่น้ำเย็นใส่กับข้าว ใส่กับข้าวอันนี้คือเฮากินประจำบางมื้อก็กินกับกาแฟ
เอาเอา
ลูกชายเงียบก่อนครับให้แม่ทำก่อนครับ ถ้าไม่งั้นแม่จะให้ออกไปข้างนอก เป็นธัญพืชเพาะงอก24ชนิดนะคะทุกคน ทำจากธัญพืช 100% แล้วก็ออร์แกนิก 100% แม่โบต้าจะให้ลูกให้พ่อคนในครอบครัวเราสามารถกินได้ตั้งแต่เริ่มทานอาหารได้ก็สิค้น โบต้าก็สิชงไว้ก่อนตั้งไว้นะคะทุกคน ตั้งไว้ให้มันแบบเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนคนให้มันจะเข้าน้ำยากเพราะว่าอันนี้มันบ่ได้มีไม่มีแป้งผสมมันจะเป็นแบบธัญพืช 100% โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ยเนาะ ธัญพืชแท้ 100% ธัญพืชเพาะงอก24ชนิดกาบาเมทนี่แม่โบต้าสิแบบ กินมา 3-4 ปีแล้วนี่เปิดกินเปิดจริงกินกาแฟใส่กาแฟใส่โอวัลตินให้ลูกกินใส่ข้าวต้มใส่โจ๊กหรือว่าใส่ในจานข้าวสวยที่ราดใส่ข้าวหรือว่าแกงต้มยำก๋วยเตี๋ยวใส่ได้ทุกอย่าง กาบาเมทนี่สิมีประโยชน์ที่ว่า กินคนสำหรับคนที่ไม่ทานผักกินข้าวน้อยกินอาหารที่บ่ครบห้าหมู่เนาะค่ะพี่น้อง กินอาหารไม่ครบห้าหมู่ข้อดีก็คือให้ขับถ่ายง่ายนอนหลับสบายสำหรับคนที่นอนหลับยากนะคะทุกคนทานเป็นประจำสิเป็นคนนอนหลับง่ายอารมณ์ก็จะคลีนอารมณ์ดีอ่ะเป็นคนอารมณ์ดีบ่เครียด เป็นสารกาบาเมทธัญพืชเพาะงอก ขับถ่ายง่ายนอนหลับดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย 100% อันดับหนึ่งแล้วก็ที่แม่โบต้าประสบมากับโตคือ ร่างกายเราขาดวิตามินเรากินข้าวอิ่มแต่ว่าไม่มีสารสำคัญที่ อันต่อร่างกายเฮาเนาะแม่โบต้าเป็นแม่ลูกอ่อนลูกสองที่กินอาหารแบบ บ่ครบห้าหมู่ เวลาขับรถตะคริวก็จะกินมือน้ำนอนหน้าหนาวตะคริว กินขาตะคริวกินขา ขับรถมอไซค์ตะคริวก็จะกินมือ เป็นคนเมื่อยง่ายนอน เขาเรียกว่าอะไรนอนหลับยากตื่นแล้วหลับยาก อันนี้กินเราจะให้เฮาหลับง่ายขับถ่ายดีผิวพรรณดีผู้ใดที่กินประจำต่อเนื่องเป็นระยะยาวก็จะคุณหมอก็จะ เห็นเลยว่ามันผิวพรรณดี ประมาณนี้ แม่โบต้าจะซื้อให้พ่อกินเป็นประจำเพราะว่าพ่ออายุหลายเคยเขาเรียกว่าอะไรเคยประสบปัญหาที่ว่าปู่เพิ่นสิมากินข้าวอย่างเดียว กินกับข้าวอย่างเดียวอิ่มทุกวันไม่ได้อดอาหารนะแต่พ่อมื้อนึงที่ร่างกายเราบ่แข็งแรงอ่ะ เขาก็จะแบบว่า ถ้ามีอาการป่วยเมื่อยหรือว่าเป็นไข้เนี่ยร่างกายจะทรุดเร็วพ่อมื้อนึงพาปู่ไปหาหมอหมอบอกว่าตาเป็นโรคขาดสารอาหารเอาขาดสารอาหารได้จั่งใดบ่เคยอดข้าวจักเทื่อเพิ่นจะมากินข้าวกับกล้วยกับเนื้อย่าง กับของอย่างเดียวที่กับข้าวง่ายๆเนาะหมอก็เลยแนะนำว่าสำหรับผู้ที่สูงอายุแล้วเนาะกินอาหารให้หลากหลายครบ5หมู่เวลาป่วยเฮารักษาร่างกายก็จะฟื้นเร็ว ฟื้นเร็ว ฟื้นเร็วแล้วก็บ่ เขาเอิ้นหยังโรคบ่มารุมนะไม่โทรมถ้าผู้เฒ่าอายุหลายแล้ว ถ้าป่วยแล้วสูบแล้วคืนยากแม่โบต้ารักษาปู่ตอนที่เว้าเรื่องปู่เนาะเพิ่นสิเป็นแบบว่า ไม่มีโรคประจำตัวแต่ร่างกายคือขาดสารอาหารเป็นระยะนานพอเฮามาเป็นลูกไผ่เพิ่นเนาะเฮาก็บ่ได้แบบว่าเพิ่นก็แข็งแรงดีเพิ่นกินได้นอนหลับก็คือเฮาบ่ได้ไปนำเบิ่งเกี่ยวกับการกินการหยังจั่งซี้นะ ก็ยังเสียใจเท่าซุมื้อนี้ที่แบบว่าบ่ได้เบิ่งเลา บัดนี้แม่โบต้าก็ป่วยคือกันเพิ่นก็อายุหลายเนาะอายุ76ปี ป่วยเพิ่นก็เป็นสไตล์เดียวกันเฮามาอยู่บ้านกับลูกเนาะมาอยู่บ้านแฟนพ่อก็อยู่กับแม่กับพ่อกับแม่ อยู่กับลูกกับหลานผู้เฒ่าก็กินข้าวแบบนั้นแหละบัดนี้พ่อป่วย พอเวลาป่วยก็โทรมเร็วแม่โบต้าก็เลยเอาให้นี่ซื้อนี่ให้พ่อกินซื้อให้กินเป็นประจำนะแต่ไม่ได้ตลอดเวลานะ ยามมีเงินก็ซื้อไว้ให้กิน เวลาช่วงระยะหนึ่งที่กินแบบ 2-3 กล่องพ่อก็จะสดใสหน้าตาสดใสกว่าแบบคนแก่ที่อายุ65เอ้ย75 76คือกัน กินน้อยกินใส่ข้าวพ่อกินข้าวเจ้ากับผสมใส่ข้าวหน้าตาก็จะสดใสก็เลยนึกได้ว่าอ๋อเฮามีเรื่องราวดีๆก็อยากมาแนะนำให้พี่น้อง แม่โบต้าบ่ได้เน้นว่าเฮาขายเนาะ บ่ได้เน้นว่าเฮาอิหยังก็บ่รู้ว่าเว้าได้บ่แต่อยากมาเป็นการบอกบุญ บอกบุญเพื่อสุขภาพเพิ่นว่าเฮ็ดบอกบุญให้คนอื่นสุขภาพดีคนในครอบครัวเฮาก็สิได้สุขภาพดีนำ อันนี้ประมาณนี้ เวลากินแล้ว ถึงเฮาจะบ่กินข้าวอิ่มแต่อันนี้คือในร่างกายได้สารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายก็จะสดชื่นบ่โทรมป่วยแล้วก็สิบ่เป็นหลายบ่ เขาเอิ้นอิหยังบ่โทรมหลายจั่งซี้แหมรักษาตัวก็จะฟื้นเร็วไปหาหมอนิดหน่อยก็จะดีแต่ถ้าทางที่ดีคือกินตลอด มันก็จะเป็นน้ำขุ่นๆนะ แซ่บเด้หอมเป็นหอมๆเนาะสำหรับ แล้วก็ดีสำหรับเด็กน้อยที่น้องโบต้าก็กิน อยากกินประจำด้วยซ้ำแต่ว่าเราบ่ได้มีรายได้ประจำเนาะ สิซื้อให้ลูกกินประจำเวลามีก็ซื้อมากินต่อเนื่องเดือนหนึ่งพักไปเดือนหนึ่งหรือว่ามีโอกาสก็ซื้อมากินใส่กาแฟใส่น้ำไปตามรถตามลาเด้อพี่น้อง กินได้ แม่โบต้าอยากฝากไว้ว่าสิกินให้เบิ่งก่อน อันนี้ไว้ก่อน เพิ่ <coughs> งจะกินน้ำไป ธัญพืชเพาะงอกเนี่ยประมาณนี้จะเป็นซองกินง่าย ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่หยัง มีสุขภาพดีมาบอกกับทุกคนนะคะชงในน้ำในอาหารน้ำส้มน้ำอิหยังก็แล้วแต่กาชากาแฟทุกอย่างเติมในก๋วยเตี๋ยวได้มื้อนี้ก็มีสาระดีๆมาสำเร็จสิมาฝากพี่น้องนะคะ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะดูแลร่างกายให้ดูแลก่อนป่วยดีกว่าป่วยแล้วค่อยมารักษา แม่โบต้าคิดแบบนี้ ดูแลก่อนป่วย เฮาบ่ได้ซื้อเลขซื้อหวยหลายกว่านี้ อันนี้ราคาง่าย ผู้ใดสนใจทักถามแม่โบต้ามาได้เด้อ เป็นแบบรายได้เล็กๆน้อยๆ พอได้ซื้อขนม หรือว่าได้มาต่อยอดซื้ออาหารเสริมให้ลูกกิน ต่อยอดซื้ออาหารให้พ่อให้แม่กิน เป็นเคล็ดลับดีๆที่มาบอกต่อ เป็นการบอกบุญเนาะพี่น้อง บ่ได้บังคับว่าต้องมานำ บ่ได้จงใจว่าต้องมานำแม่โบต้า มีตัวแทนขายทั่วประเทศ คุณหมอเป็นคนแนะนำสุขภาพดีให้เรา เราก็อยากส่งต่อเรื่องราวดีๆให้ทุกคน ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองไปเสิร์ชเบิ่งในนี้ก็สิมีได้ สามารถซื้อได้กับทุกคน หรือว่าผู้ใดมีเมตตาจิตซื้อนำแม่โบต้าก็ได้เด้อ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้เป็นการมาบอกบุญนะทุกคน ขอบคุณมากๆจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่โบต้าด้วยนะคะ
จะเล่นดนตรีให้ไหมครั้งหนึ่ง
เล่นดนตรีให้เลย เร็ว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  อุ้ย เต้นไปใส่ได้พร้อม <laughs> ค่ะ
นิดนึง
เอาอีกเหรอ โอเค ขอบคุณค่ะ